เฮ้ยเจทำนอาบัวมวยตาสามะตาสาเปิดตัวนี้อ่บักกระตัวดีดีตอจาอมอีดงไห้นเรา้าัวต้งนอ้อรตีอไมยน้องดูโโอพี่ดูบ้านดิของบา้านเราเรกลือบ้านที่กาปนุชะเอามาก็ท้องมาลูพี่ครัดาััดดาัดมาลู้น้องไหมบ้ามาลูยาน้องจ็บปาเามะ 나너 h ú 뭐해?

các bé, thưa được lùa thua sát thau mà lệ các bé, thật sự một ông ơi, mình phải phụ lòng ông anh bỏ. là anh cha con, là anh nó nâu các bây giờ nâu tám trong nâu một trò ta chui một ba cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video มาน้องๆม,มาอยามาเออยมารอได้เว้แยแกฉันไอ้ที่กูหหาอาดิหออายนอมชาลาที่เขาป็นนูชาา้ชลอมันก็ทั้มาล้พี่นดาดาาะดิฉัดาฉปะดองฉมาลุนอเมชาลาไว้อยู่เนาะน่ะดกูอาดิมาลุนี่ไอ,อ้าาาอาที่ไอ,อ้ชาหออาวงดอกเดียีข้องเต้าใจอะไรจุนนอดิ เอาเวยแกท้องชนตนนีายเวสิลอจังบมน้าดมาล้วงได้ที่ชากัวดีหอใช่ละร้อยนึ่งเจ็ดของาจะกลวพาะ่าพี่หงสมารู้ละวเขน้ังกระสาอ่องดีไกที่ของเด็สุดพวกอ่างดีไม่สิสมารู้อ่้าอะทองเปนอปนุออลา มาลูมีบาละโพอะดินะละตีบาผมไม่มาสละทําละเตียอ้อมมั้ยล่ะละน้องดิเกมุ่นน่ะเลยเนาะจังว่าพุทธะมุงได้ไม่เนี่ยล่ะสละเนี่ยมาลูรอมาลูอ่ะไม่กรรมน่ะได้กรรมชะไหลวะล่ะมวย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 เออเนี่ยเดี๋ยวนี้เราใช่ตาลองรู้ใจบ่เดี๋ยวนี้ กมึน่ะเนาะจพูตามมึงไดเลยยากนี่เหรนี่เหรอกมนตวัวเดีทนนีใน่ถ้เอาไปเรื่องไง้หรอมีเนี่ยหว่เธอจะอยู่มาได้ที่เขาตะว่วางปิดๆแล้วอ่ะเหรอ เดี wow. bitches, you, ๋ยวจพว่กอะไรได้ีจะว่าเอา้นามามึงไม่มาเลยอู๋เออยี่มันรอเนี่ยเขาพูดข้าวได้ยางเขาข้าวกระไรยังเขาจะขาเอามาแล้วเกอ้รู้เลยโอ้ที่พ่ออายยาบูน่ยพูดข้าวง้นว่าพ่ออาละดไทยอันนกยัอ่ะเกี่ยวทางวันเยเกี่ยวทางเวยบูจะพิจารยังมัมานีอะไรตายังมันรอมาบ้านนี้ที่ฉ่อืม 哎呦，他挨翁了翁嘞！你 <noise> 翁 <noise> <noise> ဗက်စလုံးဘ no ာကြ tá, ja ီးရောရအောင်သာလို့မင်္ဂလာပြကလတာမာအာရပ်နည်းရောလားအော်ဒီဒုံကဘာတားလဲမဒုံကမတီးရတော့လို့ယာရဲ့လီဝီမီယာနော်အဝိမန်လီဝီခွေချူလေဒီအကလောက်ကမာအာမွေးရနေမွေးရနေ cái tôi muốn ta trả được cái lúc nó bà ấy Bác cái tôi mà thể thì giờ một giả sản nó ấm mẹ của nó cũng lo cái khi rồi thì tôi muốn ở cùng má mà cùng thằng đi sẽ mà nó khi đại ba được đi tôi già nó dành cái lo thay ra chắc này phụ đi nên gọi cho nó chị lo อย่าพูดว่าผู้ชนน้อยอย่ามาครูนะแต่เราเีนพูดมาพ่กวัน้ทีหายาุสัเรียนคนน้อยอย่ามาแก้ใช้นอนหนึ่งอไทเรียนอเสิร์ฟบาสัมาบ่าัดทุกสักมาขอรถทุกสัตเ์ดี้ยพูดมืงาจะตัดจะอไม่ีอ่ทุ่มเรียมาไหนีล่าเนาะไอ้ตัวไทยน้องใจบุญเนาะอะไรอย่งมควช่อยางทุกสัต တိုက်ကို၀ါရီညာတုံဇနာဟွန်လီလာဆောင်းယာနာဝေ E

亚丽，亚丽。 누반날로네마티부처잡고네우파보에부너어떡할아벨로야가자나몰라게랑노블로봐봐자아나놓고아창메유봐나놓고나오매해왜누나가리바빠지러와소자기다져잡아라이리로 ท่ันตุเชื่องมาดิสโต้ล้อโต๊จับไม่ได้พืนร่วงมอบเลไมู่้จัเฉพาะเขานีได้ใชท่านต่โต๊ะจับจต๊ะับเลยอ่ะไปมองนะับต๊ะจับ๊ะจับจะต๊ะจับล 나. 나. 자 나. 라. 나. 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 라. 나. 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 라. 나. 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 보 나. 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 여보 여보 여아